พฤติกรรมเสี่ยงทำให้เกิดโรคเบาหวานตอนที่หนึ่ง ชอบกินอาหารรสจัด ไม่ว่าจะหวานจัดมันจัดหรือเค็มจัดต่างก็ก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายทั้งนั้น ถ้ามันจัดก็ต้องระวังโรคเส้นเลือดหัวใจตีบตันด้วย อ้วนน้ำหนักเกินไขมันสูง คนที่มีคอเลสเตอรอลสูงเกินปกติชอบกินของทอดของมันครีมเนยชีสหรือของที่มีรสหวาน พฤติกรรมเหล่านี้ล้วนเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานทั้งนั้น และเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆ ตามมาอีกมากมาย เครียด ความเครียดนั้นเป็นปัจจัยเพิ่มความเสี่ยงของหลากหลายโรคหนึ่งในนั้น ก็คือเบาหวานเวลาเราเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา ดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่หนัก ไม่ออกกำลังกาย สิ่งที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน หนึ่ง อายุที่เพิ่มมากขึ้น สอง ไขมันในเลือดสูง สาม ความดันโลหิตสูง สี่ ไม่ออกกำลังกาย ห้า สตรีที่มีโรคถุงน้ำในรังไข่ หก ประวัติเบาหวานขณะตั้งครรภ์ เจ็ด ผู้ที่เป็นโรคอ้วนและมีน้ำหนักตัวเกิน แปด ประวัติคลอดบุตรน้ำหนักเกิน สี่ กิโลกรัม เก้า พันธุกรรมประวัติครอบครัวเป็นเบาหวาน